สิงห์เหล็กบางนาปะทะแดนนี่ไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้ว
ไอ้หน้ารุดครับผม
โอ้โหทำไมมันแบบ กราฟ
มันยาวจัง
จ้าบไหมจ้าบไหม
มันยาวจัง
คือกราฟนี่แบบ ไบร์ทคือกราฟเนี่ยนะเว้ยคือกูอยู่เกือบล่างสุดไอ้เหี้ยหนึ่งนี่กลางๆถึงสูงว่า ไอ้เหี้ยแค่ฉายาก็
พยักเหล็กบางนาปะทะแดนนี่ไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้ว ก้าว
ไอ้หน้ารุดครับผมไอ้หน้ารุด
ออกไปข้างนอกนี่ไม่กล้าเลยกล้าหางตกหูตก
บอกด้วยไอ้หน้ารถไอ้หน้ารถไอ้หน้ารถ
อยู่ในรั้วนี่อยู่ในรั้วนี่โหด ระห่ำริมรั้วปะทะโอ้โหมาถึงนี่เลยทีเดียว
โอ้โหไกลใจครับ
จังหวะนี้แปะเรียบร้อยแตก
มาแล้ว
กูได้ยินเสียงมันชักคิดแล้วแหละแต่กูไม่คิดว่าจะมาถึงข้างหน้ากูอย่างนี้ เข้าไปเยี่ยสะดุ้งเฮือกเลย
ไอ้ละห่ำยิมริมรั้ว
เรียกว่าเกมไว
แดนนี่ไปเกิดใหม่ก่อนเลยนะครับจังหวะนี้มีการตัดสินใจการบุกเจอกันแน่ๆครับจังหวะนี้
เอาละครับ เอ้ยวิ่งไอ้หมาแล้ว
กูหลอก
เอาแล้วครับ
โอ้โหดูมุมนี้ของแม่เบลล่านะฮะ โอ้ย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 
เอาแล้วครับเอาแล้วยังไงยังไง
ยังไงครับจังหวะนี้จะยิงไปทางขึ้นเรียบร
โอ้โ
กดตั้
อย
ห
วยับไอ้สัส
โอ้ยหนึ่งเหลือเท่าไหร่ครับ โอ้โหคออยู่ผิดที่ผิดทางเลยโอ้ยน่าสงสาร
ไอ้เหี้ยกดตัวกูยับเลยที่ผ่าน
พี่ คลิปนี้มันนิ่งสัตว์อะพี่
นะครับดูกันนะครับ มิดไนบูปะทะ
เอาแล้วครับเจอกันแล้ว
แดน โอ้ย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 มีการนั่งยิงกันขึ้นยังไงครับจังหวะนี้
โอ้ พี่ลูกปืนโคตรแรงอ่ะ
แลกได้แลกเสียแลกได้แลกเสียเรียบร้อย
โห
โอ้ยเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย
แดนนี่เหลือ
เหลือ40
40คือช่วงแรกมึงยิงโดนทุกนัดแต่หลังๆมึงยิงไม่โดนไปหนึ่งมึงเลยพลาดโอกาสนี้ไป ฝั่งมายาลาบเก็บสกอร์ไป2แล้วนะครับโอ้โหมีการตัดเกมเร็วนะฮะ วิ่งไปแล้วนะ ทางฝั่งแดนนี่ยังไง ยังคงเกมรับอยู่ที่บ้าน
เอาละครับ
มีการล็อกอยู่นะ โอ้โหตัดสินใจยิง
โอ้โห
โดนถากๆไปนัดเดียวหางจุกตูดกลับบ้านกันเลยทีเดียว แดนนี่ตัดสินใจบุกต่อนะครับไม่ปล่อยโอกาสให้ศัตรูตั้งตัวได้ทัน วิ่งไปวิ่ง
เอาแล้วครับ
จังหวะนี้แปะแปะแปะโอ้โห
กูยิงไม่โดนเลย
น่าจะยิงถังมันจะฮามากเลยทีเดียว
ไอ้แคนฟราย
มันเป็นสปิริตด้วย
ไปจะเป็น
น่าดูดินักกีฬาครับผมนักกีฬา E-Sport ครับ
เออเข้าใจ ใครเขาจะเหมือน
I believe I can fly โอ้โหจังหวะนี้มุมนี้เอาแล้วจังหวะนี้ปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดมีการทักทายกันเล็กน้อยนะฮะ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้
เจ็บเล็กๆไม่ถึงกับเจ็บหนักจังหวะนี้ยังไงแป๊ะแต
เชียร์ครับแม่ครับ โอ้ โห
กโอ้โห แดนนี่โดนไปแล้ว1นะฮะ โดนไป 4 ตัวนะครับเก็บสกอร์ไปได้แค่1
ตัวมุมรู้เลยไม่เสียเปรียบที่หายเมื่อกี้
win เท่านั้นนะครับผม จะมีพลิกเกมหรือไม่
กูต้อง
ปึ้ง เรามาดูต่อที่ทางฝั่งไมยราบกันนะโอ้โหมุมนี้ตัดสินใจ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วครับมาแล้ว
เกมไวตลอดนะครับทางฝั่งแดนนี่ยังคงเออมึนๆอยู่นะ
เอาแล้วครับวิดวิววิดวิววิดวิวครับ
ยังวิววิวอยู่วีสั้นยังวิวอยู่ปิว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 หางจุกตูดนะครับจังหวะนี้ยังไงแดนนี่
วิวอยู่วิวแล้วแล้ว ทางยุตูดครับ
โอ้โหหางจุกตูดนะมีการถอยมาตั้งหลักกันเล็กน้อยนะครับมาตั้งหลักกันที่มุมนี้นะครับ
เป็นนิด เอาแล้วครับ ว้าวยิงช้าไปครับแหม
จังหวะว่าวยิงปาระเบิดดักร้อยยังไงต่อหนีหางจุกตูดนะครับรอดไปได้นะทางหลังแดนนี่รอดไปได้ยังไงครับตัดสินใจกลับมาตั้งหลักที่ตรงนี้ระเบิดไล่มาทันที
หนีครับนี่ครับกด F ก่อนแล้ว ไฟเป็นโฮครับ
ไม่ปล่อยให้ตั้งหลักกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ปาดกันแล้วเรียบร้อยนะครับโอ้
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ย
เรียบร้อยนะเป็นฝั่งแดนนี่ที่ลงไปนอนนะ
สลับเลยสลับ ไม่ได้ละไม่ได้ละ
โดนไป 5-1 นะโอ้ย
ไอ
โอ
เมาส์โอเค้อร์ไอเมาส์ฮี
ย ดูโทษฟ้าโทษดินเนี่ยดู คนเล่นไม่ดีโทษฟ้าโทษดิน
ไอเมาส์ฮี
ดูแดนนี่ทำ
กูจะทวงเจ้ายุทธภพกูคืน เมื่อกูได้เซนเซกูคืนมา
นะฮะ
แล้ว
อ้างนู่นอ้างนี่ไปทั่วอ้างนู่นอ้างนี่ไปทั่ว
เอาแล้วแดนนี่ฮะตอบตัวครับ
นะครับทางฝั่งแดนนี่ ไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้ว ได้กลับฝั่งไปอยู่ทางสีน้ำเงิน
ไอ้ลูกหมาทำริมรั้ว
ทางฝั่งพยัคฆ์เหล็กบางนา
เอาแล้วหูแดนนี่ครับน่าแล้ว
ใจดันปาดแล้วยังไงจังหวะนี้ลูกเรียบร้อยไอ้ลูกหมาลงไปนอนนะครับ
โอ้โหพี่รุดพี่รุด พี่รุด
ไอ้ลูกหมาลงไปนอนเลยทีเดียว
พี่รุด
กูเห็นปืนมึงแล้วว่ากูอยากจะเลิกเล่นพีบี มึงเหี้ยมาก
หมดศรัทธาว่ะเฮีย
พืด
กูเจอหน้ากากนี่แบบ
ล่วงเลยนะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งเฮ้ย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 
no comment
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเค โอ้ตัดสินใจลงทุนขนาดนี้ เพื่อมาจุดนี้นะครับ
เอาแล้วครับเอาแล้ววิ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 ว
เอาแล้ววิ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 วจังหวะนี้ยังไง
วิวโอ้โห
ทางฝั่งไมยราบยังคงเลือดน้อยฐานที่สองแต่แดนนี่ยังไงเรียบร้อยอัดตัวพัง
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ไอหนึ่งยิงขาไอ้รุดไปโดนประมาณ2นัดเลย98
พี่เท่มากนะยิงบนกล่อง
ตอนนี้แดนนี่ได้สกอร์ไป1แล้วนะไอ้ลูกหมาระห่ำริมรั้วได้ไป1ทางฝั่งพยัคฆ์เหล็กบางนา ตัดสินใจบุกไปทาง B ใบให้เพราะมันใบ
เอาแล้วโอ้โห
อะไรมากไม่ได้นะเอาแล้วครับโอ้โหมุมนี้มีการปะทะกันแน่ๆแดนนี่ยังไงครับจังหวะนี้
เหมือนอยู่
แดนนี่อยู่ใกล้กันมากแล้วตอนนี้แค่มองหน้าก็ตรงกันแล้ว
เลย เหมือนเลย เหมือนเลยกับภูเก็ตอ่ะ เอ้ยเหมือนเชียงใหม่กับภูเก็ตอ่ะ
เชียงใหม่กับภูเก็ต จังหวะนี้ยังไงมีการปะทะกันเกิดขึ้นมุมนี้
เอาแล้วครับมากรุงเทพแล้วเอาแล้วโอ้โห
มีเสียวแน่มีเสียวแน่ๆมาไงจังหวะนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนั่นน่ะ
เปรียวเปรียวเล็กน้อยเอ๊ะเปรียวเปรียวอุ้ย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 มีเปรียวมีเปรียวมุมเปรียวมุมเปรียวปาระเบิดอัดเข้าไปจังหวะนี้แดนนี่จะไล่ตามลงมาหรือไม่ไม่ตาม
ไอ้เปรี้ยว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 
ยังไงครับรอดักอย่างเดียวทางฝั่งไมยราบเหลือ 93โดนไปแล้วไมยราบเหลือ 39แดนนี่ยังคงเก็บมุ
เอาแล้วยังไงยังไงครับแดนนี่ครับ ยังไงโอ้โหโอ้โหโอ้โ
เฮ้ยอะไรวะ
มดีครับโอ้เรียบร้อย87นะทางฝั่งแดนนี่เหลือเลือด
ห
เหลือ87เลยเหรอ
87ใช่ครับเก็บมุมดีมากนะครับ
หน้ากากมึงเหนียวจังวะ
นี่นะครับการใช้คิดปะทะกับคิดวีนะเก็บมุมให้ดีที่สุดนะหาอะไรมาบังตัวเองเยอะๆนะครับ แวบยิงแวบยิง
เอาแล้วโอ้โห
ทางฝั่งแดนนี่ก็ปาดและทางฝั่งไมยราบก็ปาดเหมือนกัน
นิดเดียววิววิววิว
พอต่างคนต่างปาดก็จะไม่เจอกันโอ้โหมุมนี้ยังไงอีกไม่นานได้เจอกันแน่ๆ
วิวครับวิว โอ้โหมุมนี้ยังไง ยังอีก
อีกไม่นานได้เจอกันแน่ๆทางฝั่งไมยราบยังคงเช็คอย่างรอบคอบ
ไอหมาริมรั้วครับผมไอหมาริมรั้ว
แดนนี่ ไอ้ลูกหมาละห่ำริมรั้วยังไงตัดสินใจเจอมุมเปลี่ยวกันแน่ๆเจอมุมเปลี่ยวกันแน่ๆเรียบร้อยแตกไป
เอาแล้ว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 
แม่ง
คือพวกมึงพากเนี่ยกูไม่มีสมาธิเลย
เออกูลุ้น เออ ตาชิบหาย เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกูเสียวซ้ายหรือขวาวะซ้ายหรือขวาวะ
มันจะได้เรา ใจพี่แบบ
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ตั้งตัวเอาแล้วครับเอาแล้วยังไง
จะบอกว่าคนที่ไม่ได้เล่นเองไม่รู้นะฮะมันเสียวขนาดไหน
ยังไงครับยังไงยังไงมุมนี้
นะครับผมนี้เหมือนเชียงใหม่กับ ภูเก็ต เชียงใหม่กับภูเก็ตนะแต่ว่ารอบนี้สลับกันเอาแล้วมาเจอแน่นอน
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วมุมนี้เจอแน่นอนแน่นอน
แอบไปเรียบร้อยนะครับทางฝั่งไมราบเห็นกันแวบๆนะเห็นบั้นท้ายไปน้อยๆนะ
เรียบร้อยครับ แบบครับเจอแน่นอนมุมนี้
ครับแวบๆแยบยังไงครับอุ้ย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 เฉียดไปก็โฉบมานะ
โอ้โอ้ no
และจังหวะนี้โอ้เกือบโตแตกไปนะครับเป็น
โอ้โอ้
โอ้กูแพ้
แดนนี่ลูกหมาละห่ำริมรั้วลงไปนอนอยู่กับพื้นเลย
ลูกหมา
ไอ้เหี้ย
<laughs> เอาไปดูกันต่อนะครับ
หมูข้าวขันครับมีสมาธิกันหน่อยนะครับผม
มีสมาธิกันหน่อยนะครับมีสมาธิกันหน่อยโอ้จังหวะนี้ปาดไว้เล็กน้อยยังไงครับ65จังหวะนี้เรียบร้อยอัดตัวพังไมยราบเก็บสกอร์ไปนะครับเป็น
เอาแล้วครับมุมนี้
เอ้ยเดี๋ยวกูขออีกรอบหนึ่ง
ฝั่งไอ้ลูกหมาละห่ำริมรั้วลงไปนอน
กูขออีกรอบหนึ่งถอดหน้ากากกับกู
ลูกไอ้ลูกหมาแผ่นดินรั้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว หน้ากากไม่ได้ส่วนตัวเว้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้โห damage มึงบวกได้
ไม่เกี่ยวใช่ใช่ใช่เขาอ้างเยอะดูดิ
คุณแข่งขันครับ คุณก็แข่งขันครับมีสมาธิหน่อยครับ
วอยมันขานับมีสมาธิครับโอ้โหจังหวะนี้โอ้โหเจอกันแล้วเรียบร้อยปาดเรียบร้อยลงไปนอน
โอเคกูยอม
โอเคบาย
ปืนมันแรงอะนะ
แรงยี่เหี้ย
โอเคบายแป๊บนึงใจเย็นๆใจเย็นๆกรรมการตามไปดูไม่ทัน โอ้โห ทางฝั่งโอ้ยมุมนี้มุมเปลี่ยวมุมเปลี่ยวเรียบร้อยจังหวะนี้โอ้ไม่
เอาแล้วครับมุมนี้ครับมุมนี้ยังไง
โอ้ย
ลาบล่วงไป มุมนี้นะครับคาดไม่ถึงนะครับพูด
เหลือเท่าไหร่วะ
22
เลยนะเพราะว่า
โคตรแรงไงเหี้ย
2เหรอ
ทีมแดงจะไม่ค่อยเช็คนะครับมุมเมื่อกี้นะครับใครที่มาเทสดูเอาไว้นะครับ
เอาละครับมุมนี้ยังไงมุมนี้มุมนี้มุม
มุมนี้
ดู
นี้
เพิ่งเกิดครับ
และจำนำไปใช้ได้นะครับ
แน่นอนมุมนี้เฉียบขาดเฉียบขาด
ดูละโอ้เหยียบขาดเหยียบขาดครับมุมนี้ยังไงครับไม่น่าโผล่มาเรียบร้อยเปิดมุมให้เขาเห็นเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ยังไงไอ้ลูกหมาเหลือ117ทางฝั่งรถฝั่งเรียบร้อย
เฉียบขาด โอ้โห มาแล้ว โอ้วิ่งสายตัดสินครับตัดสิน ลูกหมาทำดินรั้วได้ครับ
ลูกหมาละหำริมรั้วได้ไปนะครับปิดที่สกอร์ 5-4 นะครับสกอร์รวมเท่าไหร่ครับ
ไอหนึ่งรอบนี้กูขออัพรอบนี้กู request ขออัพ
สกอร์รวมเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี้
พี่รุธอ่ะครับผมนี่พี่รุธมาก่อนดี
กูแพ้
สกอร์รวม
สกอร์รวมมันเท่าไหร่วะ
ผมดิ
แต่ก่อนรวมเป็นหนึ่งชนะกูสอง
เมื่อกี้ 5-1 เมื่อกี้ 5-1
พี่รุธมาก่อนพี่รุธมาก่อน
9-5 9-5
พี่รุธมาผมก่อน
9-5
พี่รุธ
ฮะ
ขออักมา
มาไอหนึ่งสลับ
เสียแพ้เลยว่ะ
โอเคครับสำหรับแมตช์นี้ก็ขอ ล่ำลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
คิดกูยอมครับ
เดี๋ยวไปเจอกันต่อคู่หน้านะครับศึกชิงเจ้ายุทธภพเนี่ยเล่นเล่นกันอยู่นี่แหละ คือจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่จะมา test นะครับ ดูมุมดูอะไรดูการเล่นของพวกผมเอาไว้แล้วกันนะครับผม เจอกันต่อแมตช์หน้านะครับ